มีชื่อร้านไหมไม่มี โอเค สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel นะครับ โอ้ ร้านจึงเจริญขาหมูนะฮะ ถนนเสือป่านะครับ นี่ครับ น่ากินมากนะฮะ อ๋อมีสาขาลาดพร้าวก็มีนะครับ แต่ตรงนี้อยู่เยื้องๆกับโรงพยาบาล โอ้อยู่ตรงข้ามเลยครับนู่นโรงพยาบาลทางนู้นนะ นี่ครับเขาจะมีเอ่อคากินะฮะ คากิแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็มีเอ่อขาขามันนะฮะ แล้วก็มีไข่นะฮะ ก็SunitJoสั่งเป็นคากิไปนะครับ เดี๋ยวไปกินด้านในแล้วครับ เขามีติ่มซำด้วยใช่ไหมฮะ อ่า มีติ่มซำด้วยนะฮะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ด้านใน ใส่ผักดอง อันนี้ไม่หวานมากนะพวกเนี้ย
ไม่ค่ะ เดี๋ยวพี่ลองชิมดู
โอเค ถ้าถ้าถ้าไม่หวานน่าจะอร่อยนะฮะ แต่บางบางร้านเขาจะทำหวานนะ อันนี้ไม่หวานนะครับ น่าจะอร่อยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูด้านในนะฮะ เอ่อคากินี่มันอ่าแปดสิบบาทนะ เอ้ยเจ็ดสิบใช่ไหมหกสิบ
แปดสิบแปดสิบ
ขาละแปดสิบนะอ๋อ
อันละแปดสิบของเราขายอันละแปด
แปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ข้าวปลาต่างหากนะฮะ ขายมานานแล้วนะครับนะ
นานแล้วจ้า
เปิดมานานมากแล้ว กี่สิบกี่สิบปีแล้วครับ
เป็นเป็นสิบปีแล้วค่ะ
ตรงนี้ที่เดียวเลย ไม่ได้ย้ายไปไหนอ๋อ
ใช่ใช่
ครับ เป็นสิบสิบปีแล้วฮะ ก็ขายดีนะ ขายหมดทุกวันนะครับ
ใช่ค่ะขาย
อ่ะ เดี๋ยวไปดูด้านในนิดนึงครับ นี่เลยนะครับ เมนูของเขา โอ้ ข้าวหน้าหมูย่าง สูตรน้ำจิ้มนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวหลอดขาหมู ข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวผมจะดูนี้นิดนึงเขามีอะไรขายบ้าง โอ้ นี่ครับ ขายเป็นลิ้นชักเลยนะ อ๋อ ขนมจีบซาลาเปานะฮะ มาเป็นลิ้นชักเลยครับ โอ้ นี่เอาด้านล่างดีกว่า โอเค อันนี้ อันนี้เลือกได้เลยใช่ป่ะ เดี๋ยวผม ไม่รู้กินหมดป่ะฮะ แป๊บนึงครับ นี่นะครับ เอาที่ไม่ซ้ำกันนะ อันนี้ โอเค เอามาชิมดูก่อนนะครับ แล้วก็เอา เหมือนกันหมดเลย อันนี้ อ่าเอานี้แล้วกันนะครับ สามอย่าง นี่ครับเขาจะเป็นอย่างนี้นะ
กินอะไรคะ มีโคกโอเลี้ยงชาดำน้ำกล้วยเจี๊ยบ พี่เอาน้ำไหมคะ
เอาเอา โอ้มาแล้วครับ คากินะฮะ อ่ามาเลยกิน ที่สั่งมาแล้ว ก็ไปมีเอ่อนี่ครับ เอาข้าวเปล่ามาก็ได้เอาข้าวเปล่ามานี่คากิ มีพริกด้วยนะฮะ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ มันมีอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้กินกันนี่เหรอ น้ำจิ้มนี่ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
อ่ะ
กินน้ำอะไรคะ
อ่าชาชาดำเย็นชาเย็นอ่ะ อืม
ไหน
อร่อย อืมกระเทียม
น้ำไหนเอาเยอะกินน้ำไหน
อันนี้น้ำพะโล้นะจ๊ะ
น้ำพะโล้เหรอน้ำซุปใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อมีน้ำซุปให้ด้วยนะ
เป็นไงรสชาติอร่อยไหม
อืม ยังไม่จิ้มนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> เอามาชิมกันนะครับ เขาบอกว่าไม่หวานนะ ถ้าไม่หวานมันก็ดีมันจะไม่เลี่ยนนะครับ โอเค
อ่าแล้วทำไมไม่มีเนื้อเลยอ่ะ
ไม่เป็นขากิ
เออมาหน่อย หืม
สั่งเนื้อก็ได้นะเนื้อเราหาไม่
เอาไหมเออ เอาเนื้อจานหนึ่งค่ะ
เค็มไหม
อืม อืมกำลังดีเลย
ของเราจะทำออกเค็มเค็มไม่ไม่ได้หวาน
อ่าไม่หวานนะ
เจี๊ยบร้านอื่นมันหวานหวานอย่างเดียว
ครับ อืม
เนื้อเนื้อล้วนๆแล้วใส่ไข่ได้ไหม
หวานเลี่ยน เนื้อหนังอ่ะเนื้อหนังไข่
เนื้อหนังไข่
อืม
ไม่เอาใคร
อ้าว
น้ำไข่เอามันนี่แล้ว อันนี้ เขาเรียกอะไรไม่รู้ มันหมูนะ น้ำซุปอะไรมั้ย อ๋อ น้ำซุปน้ำซุปแฮมเติมนี้ ไม่จะออกหวานๆมั้ง
อืม
หมูมีไข่ด้วยนะ มีคนเขาชอบกินกับกระเทียมนะแต่ผมว่ามันมันจะเหม็นไปนิดนึง เหม็นกลิ่นกระเทียมนะเวลาคุยกับคนไม่ไม่ work นะ <laughs> น้ำพริกเม็ดนี่กินได้ ขอโทษพี่นะขอโทษแล้ว อืมอันนี้เป็นเนื้อหนัง เนื้อหนังไข่นะ
คากิก็มีกระดูกจริงๆ
คากิก็คือขามันนะครับ ขาติดหนัง เหมาะสำหรับคนที่ชอบแทะนะ ผมครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ